สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน สามีฉัน <laughs> นางสาตลอด มื้อนี้หมอฮามินัดกินข้าวแลงอยู่ศรีสะเกษเนาะค่ะ เป็นร้านอาหารอิตาเลียน พอดี <laughs> หมู่โทรมาชวนค่ะพี่น้องร้านอาหารใหม่เนาะร้านอาหารอิตาเลียน แท้จริงเขามีนัด7:30หอทาน ปกติ5:30ค่ะ 17.30เนาะเมืองเนี่ยปกติ 17 นาฬิกาเขาต้องออกอย่างนี้ สามีฉันบ่ทันแล้วค่ะพี่น้อง นางเสือสาก็โมฮะเออก็เซอสาอืดอาดยืดหยาดกะ แต่คุณสามีนี่แหละเนาะค่ะพี่น้อง อันนั้นอาบน้ำแล้วก็ฟ้าวแต่งตัวปั๊บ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 แป๊บเดียวอันก็แล้วเนาะเพราะว่าอันแบบ <laughs> คือแบบง่ายๆสบายๆเนาะเฮาก็แต่งตัวอยู่แต่ว่าเฮาก็แต่งตัวฟ้าวๆเฮาบ่ได้ลีลาคือคุณสามีเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาจะพาชมบรรยากาศระหว่างการเดินทางเนาะค่ะพี่น้อง ปกติต้องใช้เวลาครึ่งชั่วโมงไปฮอดพุ่นเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปชมร้านอาหารอิตาเลียนร้านใหม่เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวอันจะพาไปเบิ่งว่ามันอยู่แถวใดเนาะอยู่ในศรีสะเกษนั่นแหละเนาะค่ะพี่น้องอยู่แถวศรีสะเกษไปกันค่ะสามีพร้อมแล้ว <laughs> พาชมบรรยากาศระหว่างการเดินทางจากบ้านเนาะค่ะไปร้านอาหารตอนนี้อีก 22 นาทีอีก 22 นาทีฮอดเนาะน่าจะไปทางแยกพืชสวนเนาะค่ะพี่น้องออกเส้นเลี่ยงเมืองเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันนี้อันก็อยู่เส้นอีหยังก็เส้นระหว่างไปแยกส้มป่อยเนาะจากโพธิ์ศรีไปแยกส้มป่อยเนาะค่ะพี่น้อง ก็คือว่าบ้านอันอยู่ก็เข้าไปในเมืองก็ประมาณ 30 นาทีเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันนี้ระหว่างการเดินทาง อันนี้ศรีสะเกษบ้านเฮาอยู่ต่างจังหวัดเนาะค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะพาไปชมร้านอาหารGPS ส่งไปทางเส้นเลี่ยงเมืองเนาะแยกพืชสวนเนาะค่ะพี่น้องก็บ่ไกลปานใดเนาะอันนี้ขวามือนี่จะเป็นตลาดงัวตลาดควายค่ะพี่น้องอาทิตย์หนึ่งมี2มื้อเนาะเนี่ยอยู่ติดกับใกล้ๆกับแยกส้มป่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> นี่แหละค่ะพี่น้องบรรยากาศต่างจังหวัดบ้านเฮาเนาะค่ะเดี๋ยวข้างหน้าก็จะเป็นแยกส้มป่อยแล้วก็ไป ตอนนี้เหลืออีก 21 นาที โทรไปหาหมู่วังนึงเขาฮอดร้านอาหารแล้วค่ะพี่น้อง ของฉันคือสามีนั่งแบบ เพื่อนั่งสิเตเสื้อสินั่งสิอาบน้ำเพื่อนั่งสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วเนาะค่ะพี่น้องแห้งกว่าเมียอีก <laughs> เห็นบ่เส้นตรงไปก็สิเป็นไปศรีสะเกษเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บ้านหม้องบ้านเฮาอยู่หม้องอันอยู่ก็บ่ไกลจากตัวเมืองปานใดเนาะจากศรีสะเกษประมาณ30นาทีเนาะค่ะพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นแยกส้มป่อยค่ะพี่น้องแยกส้มป่อยเนาะ แยกส้มป่อยน้อยเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาถ้า ไปเมืองร้านอาหาร แล้วกันเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไอ้คล้ายๆร้านอาหารอิตาเลียนเนาะแบบว่าเป็นร้านอาหารเปิดใหม่ค่ะ ร้านอาหารเปิดใหม่อันนี้แยกส้มป่อย คันไปขวามือก็สิเป็นอุทุมพรมันไปซ้ายมือก็สิเป็นราศีแต่เฮาตรงไปก็สิเป็นศรีสะเกษบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้องเข้าไปในเมืองศรีสะเกษเนาะค่ะ ค่ะ ชมบรรยากาศ นี่แหละ ตอนนี้5:30ละสามีฉันบ่ทันฮอดเลยอีก3นาที5:30เจ้านี่ ปกติอันจะเป็นคนตรงต่อเวลาเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> อันเอานิสัยของคนสวีทมาใส่หลายเนาะ อันนี้อันก็ให้แฟนมา5:30เธอต้องฮอดพุ่นเป็นหยังบ่ทันตื่น <laughs> แทนที่สิอาบน้ำ5 โมงเขาควรจะออกมาแล้วเพราะว่าใส่เวลา30นาทีไปฮอดพุ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ 5:15ก็บ่ได้ออกจากเรือนยังว่าค่ะพี่น้อง เอาเดี๋ยวถ้าชมบรรยากาศร้านอาหารได้แล้วกันเลยอีก19นาทีฮอดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ อันนี้มันจะเป็นสวนน้ำเนาะค่ะพี่น้องศรีสะเกษเนี่ย นี่ค่ะพี่น้อง ใกล้จะถึงแล้วค่ะใกล้จะถึงแล้วเลยอีก เมืองตอนแรกเขามาแล่นออกกำลังกายกันค่ะพี่น้องเนี่ย อยู่สวนน้ำศรีสะเกษ อยู่เส้นเลี่ยงเมืองเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้เหลืออีก1นาทีก็ฮอด 1 minute alive darling just allow here you just stay on this side.
I think it's here.
Yeah, just put the finger on. นี่ค่ะพี่น้องเนี่ย ตรงข้ามกับ รีสอร์ท ต้นไม้รีสอร์ทเนาะที่รีสอร์ทโอ้นี่เดร้านใหม่ค่ะพี่น้องร้านเปิด ใหม่
Can you read? Ah, yeah, it should be here.
ร้านเปิดใหม่ค่ะพี่น้อง เซน what's name the
Sane.
Sane the call Sane ร้านเปิดใหม่อยู่ใกล้กับสวนน้ำเลยค่ะพี่น้อง
The location is very good.
Yeah, good location. ไปดาวป้าไปเมือง ร้านอาหารข้างในกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะใกล้สวนน้ำเลยนี่กันข้างนอก โอ้ร้านอาหารเปิดใหม่ค่ะ
The client called me, so normally
อันนี้เป็นปลาหมึกเป็นบ่เนี่ย
I don't have this client now,
เดี๋ยวกินอันในปลา
I have
ทอด
next in April.
Can we order?
ไก่บ่นึกว่าปลา
For me was surprised.
เออเอาสั่ง
Okay, we go.
บรรยากาศร้านอาหาร
Okay.
ไอ้ข้าวหน้าหมู
ทางนู้นเลยค่ะ
กระเทียมเยอะมาก
Very nice.
Stond dit ook op het menu?
สลัด
Yeah, it's share with her.
Sorry?
Share with her.
Niet doen.
อ่า Look good. Bon appetit. <laughs>
I will
Enjoy your meal.
hear from you what you think about this food.
Yeah.
The ladies are sharing everything. Van die marotten zoeken.
And that is
Thuis daar was. And visitor.
เรากินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราสิไปเมืองหมอลำซิ่งกันต่อค่ะพี่น้องเนี่ยอาหารกะนั่นแหละค่ะตามที่อันนะให้เบิ่งกันแหละเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็ถือว่าแพงอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราจะไปเมืองหมอลำซิ่งกันบัดนี้ <laughs> พอดีหมู่ชวนไปเมืองหมอลำซิ่งอันก็บ่ฮู้ดอกอยู่ใกล้ๆบ้านหมู่เนาะก็ว่าไปแป๊บนึงว่าซั่นไปแป๊บนึงก็ได้ว่าซั่นคืออาหารก็สามคู่ก็จ่ายคนละ800กว่า820เนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ธรรมดาก็ถือว่าแพงเนาะค่ะชื่อร้านเสน่ห์เนาะค่ะอยู่อันสามีนั่งจะไปเมืองหมอลำซิ่งร้านเสน่ห์อยู่ไกลๆสวนน้ำเนาะค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราจะตามรถโม่ไปเมืองหมอลำซิ่งเนี่ยเสน่ห์โฮมเมคร้านคือเป็นร้านเปิดใหม่เนาะค่ะพี่น้องกับร้านก็น้อยๆบ่ได้ใหญ่อิหยังมากมายเนาะร้านก็เปิดใหม่ข้างในอันก็บ่ค่อยถ่ายได้รูปสองรูปเนาะเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งหมอลำซิ่งกันต่อค่ะพี่น้องเนี่ยอันนี้ทางหน้าจะเป็นแยกอสเนาะเส้นเลี่ยงเมืองศรีสะเกษพี่น้องมาฮอดแล้วค่ะหมอลำโอ้หมอลำบ่ทันแสดงอยู่อ๋อหมอลำบ่ทันแสดงอยู่ค่ะพี่น้องอะไรหมอลำอยู่หม้องใดโอ้พุ่นเด้พุ่นเด้หมอลำอยู่นำพุ่นเด้หมอลำคณะอิหยังหมอลำสิงแก้วผู้ฮะอุบลสายั ซาว <laughs> เดี๋ยวจะพากันออกมาเมืองหมอลำเนาะค่ะพี่น้อง Oh my God, how we can come out after มีอันนั้นนำมีของเล่นเล็กน้อยนำ
Fanno la festa, lo fanno per l'eredità, che tutti diventano milionari, tutti contenti. Qui non lo so il perché lo fanno. Una cosa.
ป๊อปป๊อปป๊อป ป๊อป ค่ะพี่น้อง หมอลำอยากล่ำโพดค่ะพี่น้องหนาว หนาว it's very cool เฮ้ยหนาวลมเนาะค่ะพี่น้องหมอลำก็อยากล่ำโพดกะ เลยว่าจะกลับบ้านกันเนาะ ก็ได้เห็นน้อยๆนั่นแหละเนาะค่ะพี่น้อง อีกอย่างคิดฮอดหมากับแมวนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หนาวเพราะว่ามันมีลมมันก็เลยหนาว สามีฉัน <laughs> ไป เดี๋ยวจะขออนุญาตกลับบ้านแล้วค่ะพี่น้อง พ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ รักษาสุขภาพค่ะ